ปิดท้ายค่ะกับภาคอุตสาหกรรมนะคะ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาออกมาแสดงความเป็นห่วงค่ะเรื่องของสถานการณ์ตะวันออกกลางจะบานปลายกระทบกับราคาน้ำมันดิบนะคะทะลุ100ดอลลาร์และทำให้การส่งออกของไทยฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่ค่ะ นายเกรียงไกรเธียนุกุลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.บอกว่าเศรษฐกิจไทยนะคะในประเทศเราเนี่ยเริ่มจะฟื้นตัวแล้วสะท้อนจากดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนมีนาคมอยู่ที่ระดับ 92.4 ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ 90.0 ในเดือนก่อนค่ะมีปัจจัยสนับสนุนจากอุปสงค์ในประเทศความต้องการสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าคงทนขณะที่ภาคการท่องเที่ยวก็ขยายตัวต่อเนื่องนะคะแต่ยังมีปัจจัยลบที่ผู้ประกอบการกังวลทั้งหนี้ครัวเรือนปัญหาภูมิรัฐศาสตร์สถานการณ์ตะวันออกกลางยังตึงเครียดรวมทั้งความไม่แน่นอนเศรษฐกิจโลกค่ะทำให้การส่งออกเนี่ยยังฟื้นตัวได้ไม่เต็มที่นายเกรียงไกรบอกว่าการส่งออกของไทยคิดเป็นสัดส่วนที่สูงถึง 60% ต่อ GDP ปีนี้น่าจะขยายตัวดีกว่าปีก่อนแต่เมื่อมีปัจจัยเสี่ยงจากสถานการณ์ตะวันออกกลางเข้ามาก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดมองว่าสถานการณ์อิสราเอลและอิหร่านเนี่ยหากบานปลายมีการตอบโต้ระหว่างกันนะคะอย่างเช่นปิดช่องแคบฮอร์มุสซึ่งเป็นช่องทางขนส่งน้ำมันกว่าครึ่งของโลกก็จะเป็นวิกฤตใหญ่แน่นอนเพราะหากดูช่วงที่ผ่านมาการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าชาติตะวันตกในทะเลแดงกระทบทั้งค่าระวางเรือ supply chain ต่างๆก็สะดุดค่ะและอาจจะเกิดผลกระทบรุนแรงต่อราคาน้ำมันดิบทะลุ100ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลได้ขณะนี้ราคาน้ำมันดิบตลาดนิวยอร์กอยู่ที่ประมาณ83ดอลลาร์ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงราคาสินค้าดังนั้นรัฐบาลต้องร่วมมือกับเอกชนเตรียมแผนรับมือค่ะ